สวัสดีครับ สมาชิกหวยลาว หวยฮานอย หวยรัฐบาลไทยทุกท่านนะครับ วันนี้นะครับผมมีแนวทางหวยฮานอยนะครับ งวดวันที่ 22 กุมภา 67 นะครับ เป็นงวดประจำวันพฤหัสที่ 22 ครับ ย้ำเลยนะครับว่าเป็นแค่แนวทางในการคำนวณตัวเลขนะครับ ดูเพื่อเป็นแนวทาง ดูเพื่อความบันเทิงนะครับ เราจะยกตัวเลขของวันที่ 21 นะครับ มาคำนวณนะครับ ทั้งสามนอยนะครับ นอยละสองสูตร เป็นสูตรสองตัวตรง ไปกลับบนล่างนะครับ สำหรับวันที่ 22 นะครับ ผมได้คำนวณไว้แล้วนะครับ ทั้งสามนอยนะครับ เดี๋ยวจะคัดให้เลยนะครับ มาดูที่นอยพิเศษ นอยพิเศษก็จะมีนะครับ 47 74 28 82 เด่น 7 วิ่ง 2 นอยปกติ นอยปกติก็จะมีนะครับ 68 86 55 เด่น 8 วิ่ง 5 นอย VIP นอย VIP ก็จะมีนะครับ 93 39 14 41 เด่น 3 วิ่ง 4 ประมาณนี้นะครับ อย่าลืมนะครับที่ผมย้ำทุกคลิปนะครับ ว่าให้รวมตัวเลขทุกตัวนะครับ ไปเล่นแต่ละนอยนะครับ บางวันก็ออกตรงๆนะครับ บางวันก็ออกสับกันนะครับ เป็นแค่แนวทางในการคำนวณตัวเลขนะครับ ดูเพื่อเป็นแนวทาง ดูเพื่อความบันเทิง ไม่สนับสนุนให้เล่นการพนัน โปรดใช้วิจารณญาณในการรับชมด้วยนะครับ ฝากกดไลค์ กดแชร์ กดติดตาม และอย่าลืมกดกระดิ่ง เพื่อจะได้ไม่พลาดคลิปต่อไปนะครับ สำหรับคลิปนี้โชคดีทุกท่าน สวัสดีครับ